อ้าว ชิบหายแล้ว สลับ สลับ นี่ครับผม โอเค แล้วก็ทำยาวกว่าเดิมครับผม นี่ นี่ครับผม มันค่อยดูอันนั้นหน่อยครับผม แล้วก็ นี่ครับผม ปึ๊บ แบบนี้ไหมวะ แล้วก็นี่ครับผม เฮ้ย ไม่ใช่ นี่ ใส่ไปครับ เดี๋ยวผมไล่ใส่ไฟให้ครบก่อนครับผม เฮ้ย ใช่ไหมน่ะ ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ติดครับ เฮ้ย หรือว่า โอ้ย ผมกลัวคลิปนี้ <laughs> 40 นาทียังเลยอะทุกคน ตรงนี้ยังไม่ติดครับผม นี่ แต่ไม่เป็นไรครับผม โทรศัพท์พื้นที่เยอะ ประมาณ100กว่าๆโอเค แล้วก็ อ้าว เฮ้ย ไม่ได้ มันอยู่นี่ อยู่นี่ นี่ครับผม ใส่ไป ปึ๊บ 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 เฮ้ย ผมทุบอะไรอีกเนี่ย เสียงปึ๊กมือ โอเค ตึ๊บ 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 ใส่มา แล้วก็นี่ครับผม โอเค มีดาวมีเดือน ว้าว แล้วก็นี่ใส่ไป โอเค ตรงนี้เราก็ต้องทุบอีกนะครับผม โอ้ ไม่น่าทำผิดเลย แต่ว่ามันก็แก้ไม่เยอะหรอกครับ นี่ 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 โอเค นี่ครับผม ยื่นให้หลังคามันยื่นออกมา เฮ้ย เสียงอะไรอะทุกคน เนี่ยผมเป็นหลอนๆเสียงอันเนี้ย เสียงมัน เสียงอะไรวะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผม โอเค พื้นที่โทรศัพท์น่าจะหายไปแล้วกว่า 5-6 กิกได้ โอเคครับผม แล้วก็นี่ครับ โอเค แล้วก็ เอ้า ไม่ใช่ นี่ครับผม EP หน้าจะเป็นการทำฟาร์มครับผม ฟาร์มปศุสัตว์ นี่ อ๋อ ผมรู้ละ ทำไมมันถึงต่อได้ นี่ครับผม โอ้ย มือบอลจริงๆเลยเรานี่ อะไรวะ อ๋อ ตรงนี้ ว้าว น่าจะสวยงาม ไหน ตอนเช้าเองเนี่ย เฮ้ย พระจันทร์หาย ขอปรับเวลาไปตอนเช้า เอ้า ไม่ใช่ ขอปรับเวลาไปตอนเช้านะครับผม โอเค โอเคครับผม นี่ เฮ้ย ดู เดี๋ยวมันออกได้ไหม เดี๋ยวผมลองดูก่อน โอ้ย สบาย <laughs> ออกได้เฉย เอาละ น่าจะประมาณเท่านี้ นะครับผม เฮ้ย เดี๋ยว ยังไม่เท่านี้เด้ ใบไม้ นี่ครับผม เอาเป็นไม้แบบมีเปลือกบ้างนะครับ นี่ แล้วใบไม้ก็ต้องเป็นอันนี้ เฮ้ย อะไรเนี่ย เพิ่งเห็นครับผม หนึ่ง เอาเป็นนี่ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็นี่เป็นทางเข้าบ้านนะผม เอาไม่ใช่ นี่ครับผม ยาวๆมา โอ้ เข้าท่า เข้าท่าครับผม ไมครับ นี่ใช่ไหมวะ ในตรงนี้หรือเปล่า ไม่รู้ ไปดู ไม่ ยาวกว่านั้น โอเคครับผม ปึ๊บ ว่าแล้ว 40 นาทีเสร็จ โอเคครับผม พื้นที่หลังบ้านเราก็ไม่ต้องทำเยอะนะครับผม ทำนิดเดียว นี่ครับผม พื้นที่ข้างบ้านนี่ทำเยอะๆหน่อย โอเค แล้วก็ ประมาณนี้ นี่ครับผม แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้1ต้นครับผม วิธีการปลูกต้นไม้ให้สูงนะครับผม เดี๋ยวบางคนเขาอาจจะไม่รู้นะ โอเคครับ โอเคครับผม ฝนก็ตกพอดีนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ บ๊ายบาย